你好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วิชาภาษาจีนสัปดาห์นี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคเป็นภาษาจีนนะครับ จากเรื่องที่เราได้เรียนมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผลไม้ในภาษาจีนนะครับคำว่ากินชื่อนะครับคำว่าดื่มเฮอนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาแต่งประโยคเป็นภาษาจีนนะครับ พร้อมกับแปลไทยแล้วก็วาดรูปเนาะ ตัวอย่างนะครับจะได้เขียนว่าอะไร เขียนว่า我吃芒果我吃芒果แปลว่าฉัน กิน มะม่วงนะครับ โดยคำว่า我ก็แปลว่าฉันนะครับชื่อก็แปลว่ากิน 芒果ก็แปลว่ามะม่วงเรียงประโยคแบบภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างข้อที่2กันนะครับ เราจะเอาเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนมานะครับ ก็ ชื่อผลไม้เนาะที่เราได้เรียนในภาษาจีนนะครับ เอาเป็นฉันกินมะละกอนะครับ ภาษาจีนต้องพูดว่า我吃木瓜我吃木瓜นะครับ ฉันกินมะละกอนั่นเองก็เขียนคำว่า我ก่อน我แปลว่าฉันนะครับคำว่ากินฉันกิน吃 กินอะไรล่ะก็กินมะละกอใช่ไหมครับมะละกอภาษาจีนพูดว่ามู่กวาก็เขียน มู่ กวา ฉันกินมะละกอเสร็จแล้วทำยังไงเอ่ย เสร็จแล้วก็วาดรูปนะครับวาดรูปมะละกอนั่นเอง แล้วก็ระบายสีนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อที่3นะครับ เราจะบอกว่าเราดื่มอะไรนะครับ จะ ยกตัวอย่างเป็น ฉันดื่มชาก็แล้วกันนะครับฉันดื่มชา ฉันภาษาจีนว่าอะไรเอ่ยวอนะครับ เขียนคำว่าวอก่อน เหมือนกับทุกข้อเลยนะครับวอ ดื่มภาษาจีนพูดว่า เฮอนะครับก็เขียนคำว่าเฮอ เฮอดื่มดื่มอะไรดื่มชานะครับเขียนคำว่า ฉาหัวเฮอ ฉา ก็ได้แล้วนะครับ อย่าลืมแปลภาษาไทยด้วยนะเนาะ อันนี้ลืมแปลภาษาไทยนะครับ ข้างบนก็ ฉันกินมะละกอ อันนี้ก็ฉันดื่มชา เสร็จแล้วทำยังไงครับ วาดรูปชานะครับ ก็วาดแก้วชาเนาะ แล้วก็มีใบชาสักเล็กน้อยนะครับ ชาต้องกินร้อนๆก็ดีนะครับ ก็ระบายสีให้สวยงามแบบนี้นะครับ เราจะทำประมาณ 2 ข้อนะครับ ให้เด็กๆทำ 2 ข้อก็พอนะครับ ว่าจะกินอะไรนะครับ ฉันกินอะไร แล้วก็ฉันดื่มอะไร หรือว่าจะเป็นกิน 2 ข้อ ดื่ม 2 ข้อก็ได้นะครับ เอาคำศัพท์ที่เราเรียนมาเนาะ คำศัพท์ก็อยู่ในอัลบั้มวิชาภาษาจีนนะครับ